ขอกราบสวัสดีนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ในช่วงนี้นะคะ ของการเรียนรู้เกี่ยวกับ website นะคะ ชื่อโค้ชครูแหวนค่ะ ชื่อครูแหวนเนาะอยู่ที่ออกอากาศอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ ก็โค้ชโจพิตินันบรรดาศักดิ์เป็นคนที่แนะนำโอกาสทางนี้มาให้นะคะ แล้วก็เกิดการเรียนรู้ แล้วก็ประทับใจในบริษัทก็เลย เห็นคุณค่าแล้วก็เดินเข้ามาในที่นี้นี่เองนะคะ ขออนุญาต share screen หน้าจอนะคะ มาได้แล้วนะคะ ก็จะเป็น หลาย ๆ ท่านที่เข้ามายังไม่ทราบถึงว่าการที่เราจะมี website นี้นะคะ เรามีไว้ทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าจะมี website เนี่ยคำว่า website หรือลิงก์เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะแชร์ได้ ไปทุกทิศทางหรือว่าแชร์ไปได้ทุกช่องทางนั่นเองนะคะ ในเรื่องของโลกโซเชียลนะคะ ก็เราก็มีการสอนกันทุกๆวันเลยเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสหรือแม้กระทั่งศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เรียนรู้กันทุกๆวันไม่มีวันที่เราไม่เรียนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็มี website ทุกท่านน่าจะมีเรียบร้อยแล้ว โดยโค้ชผู้นำของแต่ละท่านที่แนะนำท่านเข้ามาใน SP Network แห่งนี้นะคะ ก็จะแนะนำท่านเข้ามาสู่การที่ว่ามีสินค้ามีธุรกิจแล้วก็ต้องมี website หรือมีช่องทางนี้นี่เองนะคะ ก็จะเข้ามาสู่ในเรื่องของการ เข้าสู่ website ของส่วนตัวของเรานี่เองนะคะ ก็จะมีเรื่องของ username แล้วก็ password นะคะ ให้เราล็อกอินแล้วก็ website ก็จะผูกขาดกับทาง LINE ค่ะ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย LINE โดยอัตโนมัติ แล้วแต่ท่านสะดวกจะกดตรงไหนนะคะวันนี้ครูแหวนขออนุญาต กดเข้า ตรง user นะคะ แล้วก็จะได้จำได้นะคะ แล้วก็จะได้ คุ้นชินกันนะคะ เนาะ ไปกันเลยนะคะ ก็จะไปเข้าสู่ในเรื่องของอันนี้ website ของครูแหวนอาจจะยังไม่อัปเดตเนาะเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้ไปอัปเดตใน Google Chrome เลยนะคะ ก็จะเป็นตัว website เก่าๆอยู่ ก็เลยยังไม่มีรูปภาพนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มาแตะที่ website ตัวนี้นะคะ ทางสายงานตัวไหนอ่อนตัวไหนแข็งนะคะ เราอยากจะ แชร์ลิงก์ เว็บไซต์ขยายงานด้านซ้ายหรือขวาตรงนี้ตามใจทุกท่านเลยนะคะ แต่ว่าก็ให้ balance กันเนาะไม่ใช่ว่าด้านหนึ่งหนักหนักเงินแล้วนะคะ <laughs> แต่ก็จึงแชร์แชร์อยู่นะคะ แต่ก็เอาให้ balance กัน ด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตแตะไปที่ด้านซ้ายนะคะกับ website ก็จะเข้ามานะคะ เข้ามาพอดีเข้ามาสู่ ระบบเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมี เมนูขึ้นมานะคะ มีเมนูขึ้นมาให้เราได้เข้าไป ดูหลายๆช่องทางนะคะก็คือในเรื่องของเมนูต่างๆเราจะไปไหนเราจะเดินไปซ้ายไปขวาก็อย่าลืมที่เมนูนะคะคิดไม่ออกบอกเมนูนะคะตรงนี้นะเราต้องท่องไว้แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ชื่อของเราตัวนี้เด้งขึ้นมาสามารถที่จะเยี่ยมชม ที่จะดูยอดผู้เยี่ยมชม เว็บไซต์ทางบริษัทได้นะคะแล้วก็ จะมียอดผู้ที่สมัครแล้วนะคะโดยที่เดี๋ยวระบบนะคะถ้า 100% เมื่อไหร่นะคะจะเด้งขึ้นมาทันทีว่าวันนี้มีสมาชิก เข้ามาสมัครกันกี่รายหรือว่าเข้ามาดูเข้ามาเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของเราเท่าไหร่นะคะก็จะมีการอัปเกรดหรือว่า ขออภัยค่ะ ผ่านเนาะ ขออภัยค่ะก็จะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือการแชร์นะคะเราสามารถแชร์ได้เลยนะคะไม่ว่าเราจะ copy link ไปวางไว้บนแพลตฟอร์มต่างๆหรือช่องทางต่างๆเนาะนะคะหรือว่าจะเป็นการแชร์ไปสู่ Facebook ไปสู่เพจก็ได้นะคะไปที่ LINE ก็แล้วแต่นะคะจะเป็น LINE ส่วนตัวกล่องข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถทำได้หมดลองดูนะคะ ทีนี้เราก็มาดู ในเรื่องของวันนี้จะ นำพาทุกท่านนะคะได้ไปสั่งซื้อสินค้า เราที่จริงก็สั่งทุกครั้งนะมีเรียนบ่อยมากแต่ไม่เป็นไรนะคะช่องทางนี้สามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะคะจากผู้ที่ยังไม่ได้สมัครก็คือสามารถอัปเกรดสร้างรายได้สำหรับผู้ที่สนใจเป็น นักธุรกิจนะคะแล้วก็รับ website อัจฉริยะฟรี2ช่องทางนี้นะคะแล้วก็จะมีข้างล่างนะคะแนะนำ อย่างการเปิดตัวของบริษัทนะคะอลังการงานสร้างมากๆระดับโลกเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมนะคะถ้าท่านได้เข้าไปเปิดดูแล้วท่านจะเพลินมากนะคะแล้วก็จะมี อีกช่วงนี้นะคะช่องนี้จะเป็นการแนะนำ website นะคะว่า มีการทำงานแบบไหนสามารถใช้กับอะไรได้บ้างแล้วก็ข้างล่างนะคะก็จะมีแบนเนอร์ให้เราได้ใช้หรือว่าแบนเนอร์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็เกี่ยวกับ Affiliate Marketing เราสามารถนำไปโปรโมทได้เลยเนาะนะคะโอเคถ้าอย่างนั้นเราไปตรงนี้กันได้เลยนะคะไปที่คิดไม่ออกบอกเมนูนะคะไปที่เมนูนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อสินค้าสัก1ชิ้นนะคะเราก็ไปที่ ผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยนะคะ จากที่เราจะซื้อสินค้าเราต้องดูผลิตภัณฑ์ก่อนใช่ไหมเลือกดูว่าเราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ ขออนุญาตนะคะเผื่อ ก็คืออาจจะช้านิดนึงนะคะว่าใช้ Wi-Fi ตัวเองเหมือนกันนะคะใช้สัญญาณตัวเองเนาะนะคะก็จะมี Products หรือว่าสินค้าของเราขึ้นมานะคะ Sassamin SP Sassamin Oil นะคะจากนี้ราคาที่เราขายปลีกกันนะคะขายปลีกขายส่งถ้าเป็นสมาชิกกับไม่เป็นสมาชิกเท่านั้นเองก็จะอยู่ที่ราคา 1,900 บาทหรือว่าได้คะแนนได้ PV 500 PV นั่นเองนะคะก็จะเป็นสมาชิกอัตโนมัตินะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะมี Coffee มีนี่แหละนะคะที่โค้ชโจพูดเมื่อกี้นี้ก็คือ น้ำตาลน้อย 0% นะคะสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่รักสุขภาพกันนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาที่390 บาทเนาะ ทีนี้ก็สินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นกาแฟ งาสกัดนะคะหรือว่าจะมี คลอโรฟิลนะคะคลอโรฟิลตัวนี้ก็โอ้โห สุดยอดเช่นกันนะคะก็ราคาเราแตะต้องได้นะคะสบู่คาวตองนะคะแล้วก็ SPD นี่ก็ช่วงนี้อย่าลืมนะคะถ้าเป็นครูแหวนครูแหวนจะเชียร์ตัวนี้อย่างมหาศาลนะคะตัวนี้ก็ช่วยเราได้เนาะนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสบู่ มะขามทีนี้จะซื้ออะไรดีเดี๋ยววันนี้ขอซื้อตัวนี้ก็แล้วกันเพราะว่าใกล้ตัวซะเหลือเกินนะคะ ขออนุญาตซื้อ SPD ก็แล้วกันนะคะ1กระปุกเนาะโดยการสั่งซื้อนะคะสั่งซื้อตรงนี้นะคะปึ๊บก็จะแตะคำว่าสั่งซื้อก็จะขึ้นมานะคะจะขึ้นมาว่า สินค้านี้คือ SPD นะให้เราสั่งซื้อในราคาเท่านี้เท่านี้นะคะรูปผลิตภัณฑ์ชัดเจนแล้วก็จำนวนเราใส่ลงไปได้เลยนะคะ สมมติว่าครูแหวนจะซื้อ1กระปุกก่อนนะคะก็จะนำ1กระปุกนี้มาใส่ที่ ตะกร้าสินค้านะคะ ก็จะมาใส่ที่ตะกร้าสินค้าทันทีนะคะ ก็จะรวมนะคะรวมมาให้เราแล้วว่านี่นะใส่ เราใส่เรียบร้อยเขาก็จะเป็นตีเป็นออเดอร์มาให้เราเด้งขึ้นมาหน้านี้นะคะก็จะมีในเรื่องของ รายการสั่งซื้อหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือออเดอร์นั่นเองนะคะในราคารวมเท่าไหร่ รวมส่งเท่าไหร่แล้วก็ค่าขนส่งเท่าไหร่ราคารวมก็คือเท่าไหร่ก็คือ 1,240 บาทเนาะนะคะ ทีนี้เลือกวิธีการชำระเงินค่ะเราจะชำระเงินทางด้านไหน ชำระเงินถ้าทุกท่าน อยากจะชำระง่ายๆหน้าบ้านเลยไม่เป็นไรก็เก็บปลายทางได้มาแตะตรงวงกลมตัวนี้นะคะให้เป็นจุดขึ้นมาหรือว่าจะโอนผ่านบัญชีธนาคารนะคะแล้วก็ช่องทางการโอนก็คือ ธนาคาร กสิกรไทยเป็นของบอจก. SP Network ตัวนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาพิมพ์ชื่อที่อยู่ผู้รับนะคะก็คือสมมติว่า แหวนเนาะ อันนี้จะช้านิดนึงนะคะ ขออนุญาตทุกท่านเนาะ การเรียนรู้นะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เราต้องทำบ่อยๆ แล้วถึงจะคล่องแคล่วเนาะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0838811649 นะคะ ต่อไปที่อยู่เนาะ 164 นะคะ อำเภอพลนะคะ อำเภอพลก็จะเลยโคราชมานิดนึงเนาะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ เพราะว่าติดเขตโคราชนั่นเอง นี่โอเคนะคะ หมายเหตุ หมายเหตุเราจะหมายเหตุอะไร หมายเหตุเกี่ยวกับการซื้อขาย หมายเหตุอาจจะเกี่ยวกับแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไร วันนี้ครูแหวนจะหมายเหตุว่าทดสอบก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเรียนรู้กันเนาะนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะยืนยันคำสั่งซื้อนะคะ ก็ไปแตะได้เลยนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ ยืนยันคำสั่งซื้อนะคะ ปึ๊บนะ ไม่ไปให้ <laughs> คือลืมใส่อะไร
ยังไม่ได้
โอ้ยลืม
ยังไม่ได้ช่องทาง
<laughs> ลืมค่ะ ขออภัยค่ะ อ๋อ ปึ๊บนะคะ ระบบก็จะเด้งขึ้นมานะคะ ก็คือบอกว่าคุณสั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคค่ะ พอกดโอเคแล้วเราก็ไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อของเราก่อนนะคะ เลขที่ของการสั่งซื้อของเราในวันนี้ก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ เขาก็จะมีประวัติเลขที่ใบสั่งซื้อก็คือ 66 ใช่ไหม วันที่สั่งซื้อยอดที่เราสั่งซื้อ แล้วการส่งแบบไหนรอสถานะการตรวจสอบนะคะ นี่คือการสั่งซื้อหรือประวัติของเราเนาะ ทีนี้เราก็ยุบหน้าจอนี้ลงเราก็ไปแตะที่เมนูก่อน ขออภัยค่ะ มาตรงนี้เนาะ เมนู เมนูนะคะ ขอไปด้วยนะคะ ไปที่รายการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ไปแจ้งชำระเงินค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็แค่บอกเขาเฉยๆนะคะ ทำไมไม่ขึ้นตะกร้าครูแหวนไม่ขึ้นเนาะ แต่มันก็ขึ้นไปแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้มันลงไม่ได้ดูตะกร้า มานะคะ ก็มาแจ้งยืนยันการชำระเงินโดยการบอกชื่อของท่านนะคะ หรือว่าบอกชื่อของครูแหวนเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็วันที่เขาก็จะเข้ามานะคะ อัตโนมัติเวลาที่เราได้สั่งซื้อณตรงนี้ที่เรามาแนบสลิปนะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่โอนเท่าไหร่เมื่อกี้นี้นะคะ ส่วน เลขที่ใบสั่งซื้อเมื่อกี้นะคะ เลือกสินค้า <coughs> เลขที่ใบสั่งซื้อตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น แสดงว่าระบบอัตโนมัติมากทุกท่านมองเห็นเนาะนะเห็นไหมเขาจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติมากๆเลยนะคะ ก็คือจากเลขที่เมื่อกี้นี้เลขที่ใบสั่งซื้อ 66 ใช่ไหมคะ แล้วก็ราคาสินค้าอยู่ที่ 1,240 บาทนะคะ เราก็มาแตะเขาวงกลมเขาได้เลย ตรงนี้ก็จะขึ้นเห็นไหมคะโอ้โหสุดยอดเลยเนาะนะคะ ก็จะขึ้นเนาะแล้วก็ยอดจำนวนเงินของเราก็คือตรงนี้เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ธนาคารผู้โอนตรงนี้ก็คือธนาคารของตัวท่านเองนะคะว่าท่านเนี่ยไปโอนธนาคารอะไร สมมติว่าครูแหวนโอนธนาคารกรุงไทยครูแหวนก็จะกดที่กรุงไทยนะกรุงไทยนี่แหละนะคะ โอนเข้าไปที่ ธนาคารกสิกรของทางบริษัทนะคะ แล้วก็เราก็มาแนบไฟล์หรือว่า choose ไฟล์แนบสลิปนะคะ เพื่อที่จะให้สลิปของเขาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าท่านใดทำไม่เป็นหรือว่า ทำยังไม่คล่องนะคะ ก็ให้ลูกๆหลานๆทำให้ก่อนนะคะแล้วก็มาแนบตัวนี้นะคะ แนบให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ส่วนตัวนี้นะคะ สีแดงๆเนี่ยจะเป็น เจ้าของบัญชีหรือว่าทางบริษัทนั่นเองนะคะ ก็คือเข้าบัญชีนี้แหละที่เราโอนเงินไปให้นะคะ ถ้าไม่ชัดเจนเราสามารถแตะดูได้เลยนะคะว่า นี่คือบัญชีของทางบริษัทนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หมายเหตุเดี๋ยวคุณจะหมายเหตุก่อนเนาะแล้วก็แจ้งการชำระเงินค่ะ แจ้งการชำระเงินเนาะอย่าลืมแจ้งการชำระเงินถ้าไม่กดตัวนี้จะถือว่ายังไม่เสร็จสิ้นในการสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็จะกดไป ทีนี้ก็จะเด้งขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งเราสามารถไปตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ นี่คือการ บอกว่าเราสามารถซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มของเราได้เลย หรือว่าในลิงก์ของเราได้เลยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะดูสิ่งไหนอะไรเราสามารถมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้ หรือว่าเข้าไปดูใน website ของเราเองได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการเรียนรู้การสั่งซื้อสินค้าไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณท่าน MC ขอบคุณโค้ชขอบคุณท่านประธานค่ะ สวัสดีค่ะ